ง่วงเรามาอยู่กันใต้ท้องรถ T3 ไปดูกันดีกว่าว่าของโจนาธานมีอะไรมันๆบ้าง รับรองคันนี้เขามันแน่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ
มาโอ้ ครับผมสวัสดีครับเสี่ย
วันนี้เราง่วงครับ เราง่วงเรามาอยู่กัน ใต้ท้องรถ T3
จนทานนะต้องบอกชื่อไหม
อันนี้ ของใครรู้ไหมของโจนาธานครับคันนี้ของโจนาธาน
จนทาน จนทาน
ไปดูกันดีกว่าว่าของโจนาธานมีอะไรมันๆบ้าง รับรองคันนี้เขามันแน่ นะครับ ตั้งใจสร้างมากๆเลยครับโจนาธาน
อืม
ไปครับไปดูกัน
อ่ะดู
อ้าวครับมาดูครับคันนี้ขับ2นะครับ ไฟกลม
ด้วยยาง24 70
ใส่ยาง2 4 5 70 16ครับ16 นี่
อ่า
มาดูว่า จะไปยกยังไง
ความสูงด้วยหนึ่งแผ่นเพจยืดลงมา
อันนี้ยืดมาใช่ไหมครับเอา
ยืดลงมา
ให้จุดยึดปีกนกมัน
ให้ปีกนกมันได้ระดับเดิม
ให้ระดับเดิมเนี่ยลงที่มันจะอยู่ตรงนี้
ระดับเดิม
มันก็ drop ลงมาอยู่ตรงนี้
ระดับเดิม
แผ่นเพจทั้งหมดเลยครับ
องศาตัวนี้ก็จะอยู่ในระดับเดิมไม่ทิ่ม ไม่แทง
งั้นตัวปีกนกก็จะไม่ชัน
ไม่ชันใช่
นะครับ ปีกนกก็จะไม่ชันแล้วก็
แล้วก็เอาหนวดกุ้งขึ้นไปอยู่ด้านบนปีกนกเพื่อให้องศาของปีกหนวดกุ้งให้มันได้อยู่ในระดับเดิม
โอ้โห
เนี่ยอยู่ในระดับเดิม
สุดยอดเลย
จากล่างไว้บน
ครับ
คันชักก็มีลูกหมากบนก็มีต่อตาม step ของเขา
ลูกหมากบนเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้
ลูกหมากบน ลูกหมากบนก็ต่อด้วยตาม
ลูกหมากบนต่อ
step ของเขาแหละ ลงเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
โอ้โห
เพราะด้วยระยะยุบระยะยุบระยะยืด
นี่ไปดูนี้ดูนี้นี่ลูกหม
ระยะยุบระยะยืด
ากบนครับ ก็เปลี่ยน เขาเรียกอะไรนะต่อฮะต่อยื่นขึ้นมาอะแดปเตอร์อันนี้กันโคลงเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้
ต่ออะแดปเตอร์ กันโคลง
rack พวงมาลัยก็ต่อครับ
นั่นแหละ ต่อนิดนึง
ต่อนิดนึง
หนวดกุ้ง
ตัวไหนหนวดกุ้งตัวนี้นี่
นะครับที่เราเสียจากหนวดกุ้ง
หนวดกุ้งปกติมันจะอยู่ตรงล่างๆเนาะ
อยู่ล่าง ล่างปีกนกย้ายขึ้นมาบน
ย้าย ขึ้นมาข้างบน ตัวลูกหมากล่างด้วยไหมพี่
ลูกบ้างเดิมลูกหมากล่างอยู่ตำแหน่งเดิม
ตำแหน่งเดิมไอ้เป็นแผ่นเพจนี่คือ
แผ่นเพจนี่คือสร้างมาเพื่อจะยึดหนวดกุ้งไง
อ๋อ
เพื่อจะยึดหนวดกุ้ง
แผ่นเพจตรงไอ้นี่ข้างล่างอะนะ
ครับที่มองเห็นรูน็อตนะครับเสีย
ที่ตร
เนี่ย
ง บูทปีกนกล่างนะพี่คันล่างตัวล่างอะครับ
ตัวนี้นะ ตัวนี้อ่ะอ๋อตัวนี้มามันเลี้ยวกันเลี้ยวไงกันเลยไง
อ๋อกันเลยโอเคโอเค
กันเลยเดิมทีมันติดอยู่นี่ไง เดิมทีมติดอยู่ตัวนี้เนี่ยผมก็เลยสร้างให้มันเหมือนเดิมเนี่ย
อ๋อก็เลยมีกันเลยมาอยู่ตรงนั้น
มีกันเลย
แต่บูทปีกนกอยู่ที่เดิม
บูทปีกนกอยู่นี่
บูทปีกนก
บูทปีกนกอยู่นี่มีลูกเบี้ยวปรับองศา camber
ครับ ปรับเนี่ย adjust ใหม่เลยปรับ
จัด camber ลูกเบี้ยวเพื่อ บวกลบ ก็ไม่ต้องรื้อบ่อยๆ
โอ้โห
245 70
อลังการมาก24570ในขับ2นะครับ
นะครับสอง
ขับ2สุดยอดเดี๋ยวค่อยไปดูข้างนอกกันนี่พัดลมก็ใหม่ครับ
ลมใหม่บังลมใหม่ขาใหม่
ลมใหม่ของใหม่ ใหม่หมดเลยเดิมทีเขาก็
ไม่มีมา
ไม่มีมาหลายๆอย่างเลยครับ
ไม่มีมา
นี่ข้างล่างท่อคันนี้ดีเซลใช่ไหมพี่
ดีเซลกำลังลง
นี่ขุมพลังดีเซลครับ 3C 3C เทอร์โบ
เดินดูเครื่องกันไหม
ไปเดี๋ยวเดินไปดูเครื่องกัน อ้าวมาดู เครื่องกัน นี่เครื่อง 3C ครับ by อะไรดีชาย Modify
<laughs>
นี่พี่ชาย
ยังไม่มีชื่อแล้วหรอ
ยังไม่มีชื่ออะไรอ่ะผมก็ไปเรื่อยอ่ะใส่ให้
<laughs> เออเอออยากทำแค่อยากทำ
นี่พี่ชาย Modify ครับนี่ 3C เราต้องมาทำอะไรบ้างครับพี่
เออ ก็ ส่วนที่จะองค์ประกอบมันก็คือสร้างอุปกรณ์พวกยึดไดชาร์จขาแอร์
ครับ
ต่างๆที่จะต้องสร้างขึ้นมาเนี่ยครับ
อันนี้สร้างหมดเลยเหรออ๋อนี่เป็นเพจสร้างขึ้นใหม่เลย
เป็นเหล็กเป็นแผ่นเพจใช่ แล้วก็อะแดปเตอร์
นี่หัวหมู
พวกหมูใช่ก็คือเข้าอินเตอร์ดีแม็ก
อะแดปเตอร์หัวหมู อ๋ออินเตอร์ดีแม็ก
อินเตอร์ดีแม็ก
เทอร์โบเหรอครับเทอร์โบ
เทอร์โบใช่ซ่อน
เดิมไหม
โบเดิมครับโบเดิม
เทอร์โบเดิม อันนี้วิ่ง
3C
108เลยนะครับ
<laughs> 8ขีด
ครับสักพัก110ครับ สักพัก110
8กำลังสร้างอยู่กำลังสร้างอยู่ใกล้ละใกล้ละ
โอ้ ยแหมกำลังสร้างจริงๆสร้างไปแล้วหลายคันต้องบอกอย่างนี้ครับต้อง
ไม่ไอเครื่องอะจบอะไรคาแล้วนี่สูงคือตัวสองตัวสูงตัวสูง
อ๋อ โอเคเครื่องนี่จบไปหลายคันละ
จบราคาแล้วจบราคาแล้ว
นี่คันนี้มาดูความสูงครับ2 4 5 70 16
อืม
ไอ้ล้อนี่คุ้นนะครับเนี่ย
นั่นแหละของเสียอัดแหละครับ
<laughs>
<laughs> ยืมก่อนยืมทดสอบก่อน
นี่ครับ24ครับ24ปกติผมจะใส่ในซินโครเนาะ นี่
แต่เจ้าของอยากได้
ของอยากได้ครับนี่เป็น
ของอยากได้สูง
คอยดูคันนี้ก็น่าจะเป็นคันที่เท่คันหนึ่ง
เจ้าของอยากได้สูง
เดี๋ยวพบกัน ถ้าอยากเห็นรายละเอียดเยอะๆไปชมที่เพจของโจนาธานได้เลยนะครับของคันนี้ครับกำลังสร้างอยู่เขาตั้งใจสร้างมากเลยครับ โอเค วันนี้ก็ พามาชมอู่พี่ชายเท่านี้นะครับ
พี่ชายสวัสดีครับสวัสดีแฟนทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs>